บอลไทยสตอรี่ by นิรันดร์บอลไทย สวัสดีครับ นิรันดร์บอลไทยวันนี้อยากพาทุกท่านมาดู story เกี่ยวกับสโมสรสโมสรหนึ่งครับ ที่มีพัฒนาการอันยาวนาน และไต่เต้าขึ้นมาจนเป็นทีมแนวหน้าของเมืองไทยได้อย่างปฏิเสธไม่ได้เลย สโมสรนั้นคือสโมสร กระต่ายแก้ว บีจีปทุมยูไนเต็ดหรือชื่อเดิมชื่อสโมสรบางกอกกลาสเริ่มต้นในช่วงก่อตั้งโรงงานบางกอกกลาสในปี 2522 โดยเป็นการรวมตัวกันเพื่อแข่งขันเป็นการภายในของพนักงาน และต่อมาจึงได้ส่งทีมร่วมการแข่งขันภายนอกในช่วงปี 2532 ซึ่งเป็นการแข่งขันในกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมในเขตจังหวัดปทุมธานีจนเริ่มเป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วไปมาในปี 2542 พนักงานและกลุ่มผู้บริหารได้รวมตัวกันจัดตั้งชมรมฟุตบอลอย่างเป็นรูปธรรมขึ้นมา และเมื่อชมรมมีความพร้อมในด้านต่างๆ ทั้งด้านอุปกรณ์และสนาม จึงมีการก่อตั้งสโมสรฟุตบอลอย่างบางกอกกลาสขึ้นมาเมื่อเดือนเมษายน 2549 และเปิดคัดนักกีฬาในเดือนต่อมาโดยได้เข้าเป็นสมาชิกของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในปีดังกล่าว การแข่งขันอย่างเป็นทางการครั้งแรกของสโมสรคือการเข้าร่วมแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์พระราชทานถ้วยงอประจำปี 2550 ถึง 2551 ซึ่งสโมสร ประสบความสำเร็จเมื่อได้ตำแหน่งรองแชมป์โดยนั้นแพ้สโมสรฟุตบอลเทศบาลคูคตไป1-0 และได้สิทธิ์เลื่อนชั้นไปเล่นในฟุตบอลถ้วยพระราชทานคอในปีต่อมา ปี 2551 สโมสรได้จัดตั้งบริษัท BGF Sport จำกัดเพื่อดำเนินการบริหารสโมสรให้เป็นไปตามแนวทางของ AFC กำหนด และลงแข่งขันในฟุตบอลชิงแชมป์พระราชทานถ้วยคอประจำปี 2551 ถึง 2552 สามารถผ่านเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศโดยรอบแพ้สโมสร JW Group ไป1-2 และคว้าสิทธิ์เลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในถ้วยพระราชทานถ้วยขอ นอกจากนี้ทีมบางกอกกลาสยังมีทีมฟุตซอลของตัวเอง ซึ่งลงแข่งขันในฟุตซอลไทยแลนด์ลีกอีกด้วย ในปี 2552 ในเดือนมกราคมสโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงไทยจากศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกได้ประกาศยุบทีมเนื่องจากไม่สามารถปฏิบัติตามเงื่อนไขของ AFC กำหนดได้ ในเรื่องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลได้สโมสรบางกอกกลาสจึงได้ทำการเทคโอเวอร์สโมสรธนาคารกรุงไทย และได้ลงแข่งขันในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกในปี 2552 แทนที่ของสโมสรฟุตบอลธนาคารกรุงไทยที่ยุบทีมไป และได้ย้ายสนามไปเช่าสนามเฉลิมพระเกียรติคลอง 6 เป็นการชั่วคราวเพื่อปรับปรุงสนามลีโอสเตเดียม ซึ่งในปีแรกของการแข่งขันของสโมสรบางกอกกลาสนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยการจบอันดับที่ 3 ในศึกไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก 2552 ส่วนทีมฟุตบอลที่พนักงานและกลุ่มผู้บริหารได้รวมตัวกันจัดตั้งขึ้นในปี 2542 ยังคงดำเนินการส่งเข้าร่วมการแข่งขันในนามสโมสรฟุตบอลรังสิต และในปี 2553 สโมสรบางกอกกลาสได้รับความนิยมอย่างสูง และได้สร้างสนามลีโอสเตเดียมเสร็จสมบูรณ์ หลังจากที่ทำการปรับปรุงครั้งใหญ่จนได้กลับมาเล่นในสนามแห่งนี้อีกครั้ง หลังจากปรับปรุง1ปีในเดือนมกราคมสโมสรฟุตบอลบางกอกกลาสได้ส่งทีมเข้าแข่งขันฟุตบอลควีนคัพและประสบความสำเร็จสามารถคว้าแชมป์มาได้สำเร็จ ด้วยการชนะอินทรีเพื่อตำรวจไป 4-1 และในปีเดียวกันนั้นได้ส่งทีมแข่งขันในศึกสิงคโปร์คัพในปีที่ 2 ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมคว้าแชมป์สิงคโปร์คัพ 2010 ไปได้อีกหนึ่งรายการ ปี 2557 สโมสรบางกอกกลาสได้แชมป์แรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรคือแชมป์ไทยคม FA คัพ 2557 ซึ่งชนะชลบุรี FC ไป 1-0 โดยที่รอบผ่านมาชนะเชียงรายยูไนเต็ด เมืองทองยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และราชนาวี ปี พ.ศ. 2558 สโมสรบางกอกกลาสได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับทวีปเอเชียเป็นครั้งแรกหรือ AFC ต่อมาพ.ศ. 2559 ได้ก่อตั้งศูนย์ฝึกฟุตบอล ยามาโอกะ อานาซากะอะคาเดมี่หรือ YHA และในปี พ.ศ. 2561 สโมสรบางกอกกลาสเปลี่ยนสัญลักษณ์สโมสรใหม่และปรับปรุงสนามลีโอสเตเดียมมาใช้สนามหญ้าจริงในการแข่งขันนัดสุดท้ายของไทยแลนด์ลีกฤดูกาล 2561 ซึ่งทางสมาคมประกาศ ว่าจะมีทีมตกชั้น 5 ทีมบางกอกกลาสพ่ายแพ้ต่อนครราชสีมามาสด้า FC ในขณะที่ทีมลุ้นหนีตกชั้นอีก 2 ทีมได้แก่สุโขทัยและชัยนาทฮอร์นบิลต่างคว้าชัยชนะได้ ทำให้ชัยนาทและบางกอกกลาสมีคะแนนเท่ากัน ที่ 42 คะแนน แต่ชัยนาทมี Head to Head ที่ดีกว่าบางกอกกลาสและทำให้บางกอกกลาสเป็นทีมสุดท้ายที่ตกชั้นโดยได้อันดับที่ 14 ทำให้ต้องตกชั้นไปเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 ในปี 2552 เป็นครั้งแรกของสโมสรในรอบ 10 ปีนับตั้งแต่ซื้อกิจการสโมสรธนาคารกรุงไทยเมื่อปี 2552 มาและใน1ปีเดียวทีมสโมสรบางกอกกลาส ก็ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดต่อมาปีพ.ศ. 2562 BGFC ได้วางเป้าหมายให้สโมสรเป็นทีมของชาวจังหวัดปทุมสร้างความเป็นหนึ่งในการร่วมสนับสนุนทีมฟุตบอลท้องถิ่นซึ่งมีฐานแฟนบอลอยู่เป็นจำนวนมากจึงได้เปลี่ยนแปลงสโมสร ใหม่เป็น BG ปทุมยูไนเต็ดหรือ BGPU โดยเริ่มการใช้ชื่อสโมสรใหม่สู่สาธารณะอย่างเป็นทางการในฤดูกาล 2562 และสโมสรได้ แต่งตั้งดุสิตเฉลิมแสนเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนคนใหม่โดยเขาพาทีมชนะเลิศไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2562 เลื่อนชั้นกลับมาสู่ลีกสูงสุดได้สำเร็จอีกครั้ง หลังตกชั้นไปเพียงฤดูกาลเดียว และในช่วงปี 2563 เป็นต้นมา BG ปทุมก็เริ่มซื้อนักเตะที่มีประสบการณ์ในลีกมาหลายรายอาทิเช่น มิสเตอร์กาดูโซ อเลตูเยส และสารัชอยู่เรียนเป็นต้น และทางด้านการบริหารจัดการสโมสร บีจีก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉย มีการเจรจาในการที่จะซื้อที่ดินเป็นระยะเวลา 6-7 ปี เพื่อเพิ่มอัฒจันทร์ที่อยากให้ครบทั้ง 4 ด้าน และในปี 2566 ทางสโมสรสามารถบรรลุข้อตกลงในการขอซื้อที่ดินเพื่อสร้างอัฒจันทร์จนครบ 4 ด้านจนได้ และดำเนินการก่อสร้างอัฒจันทร์จนสนามมีความสมบูรณ์และสวยงาม และเปิดใช้อัฒจันทร์ด้านที่ 4 ในเกมเปิดบ้านพบกับทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันที่ 3 เมษายน 2567 ซึ่งอัฒจันทร์สร้างเพิ่มจากเดิมที่มีความจุหมื่นกว่าคน เมื่อสร้างเสร็จแล้วจึงมีความจุเพิ่มขึ้นมาเป็น 15,000 กว่าคน ซึ่งในเกมพบบุรีรัมย์แฟนบอลเข้ามาชมในสนามอย่างเต็มความจุ และเป็นภาพที่สวยงามของวงการฟุตบอลไทย ในเกม BG เสมอกับบุรีรัมย์ไป1-1 BG ถือเป็นทีมที่มีการวางแผนการตลาดเรื่อง marketing ดีมากหรือผู้บริหารหัวเรือใหญ่อย่างคุณประวิน ภิรมย์ภักดีประธานสโมสร BG ปทุมยูไนเต็ดถือเป็นคนที่มี vision ในการบริหารจัดการสโมสร BG ได้อย่างดีมากๆ ทั้งการทำสนามเสริมนักเตะที่เป็นแม่เหล็กเข้ามาในสโมสรอย่างมากมาย เช่นการดึงธีรศิลป์แดงดาเข้ามาร่วมทีม และดีลที่ฮือฮาที่สุดก็คือ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากชนาธิปสรงกระสินธ์ที่มีมูลค่าในการซื้อตัวจากทีมสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่จากเจลีกญี่ปุ่นถึง 70 กว่าล้านบาทเข้ามาในสโมสรบีจีปทุม บีจีปทุมถือว่าเป็นสโมสรที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชบ่อยมาก ก่อนหน้านี้ล่าสุดโค้ชเทกุระมูริกับฤดูกาลล่าสุดในการกลับมาคุมทีม BG รอบ 2 หลังจากโค้ชธงธงชัยสุโกกีขอยุติบทบาทกุนซือสโมสรไปเอง และในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 BG จบที่อันดับที่ 4 ของตารางศึกรีโวไทยลีก ต่อมาในศึกรีโวคัพนัดชิงชนะเลิศที่ BG ต้องพบกับทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดที่มีดราม่าออกตามสื่อที่ทุกท่านคงรับทราบไปก่อนหน้านี้แล้ว บีจีสามารถคว้าแชมป์รีโวคัพเป็นครั้งแรกของสโมสรหลังจาก จบนัดชิงรีโวคัพทิศทางการทำทีมของสโมสรบีจีได้มีการเปลี่ยนแปลง อย่างมากมายทั้งนักเตะมีการเสริมตัวใหม่ๆเข้ามาทั้งนักเตะไทยและโควต้าต่างชาติโควต้าเอเชียอย่างเต็มระบบมากที่สุดเท่าที่เคยซื้อนักเตะเข้า มาสโมสรก่อนหน้านี้จากฤดูกาลก่อนบริษัทไทยลีกให้ใช้โควต้านักเตะต่างชาติแค่เพียง 5+3+3 แต่ฤดูกาลใหม่ทางบริษัทไทยลีกปรับเปลี่ยนโควต้าจากเดิมโควต้าต่างชาติเป็น 5+5+3 อาเซียน 2 คน และต้องส่งรายชื่อนักเตะ U23 ลงทำการแข่งขันในนัดนั้นอีก 1 คนสโมสรบีจีปทุมจึงปรับเปลี่ยนทิศทางและแนวทางการจัดการบริหารในฤดูกาลใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับการแข่งขันและอัปเดตการแข่งขันของ AFC ที่มีการเปลี่ยนแปลงการจัดการแข่งขัน ACL และเรื่องโควต้านักเตะให้ลงแบบไม่จำกัดจำนวน และเรื่องเงินรางวัลในการแข่งขันของ ACL ในระบบใหม่นี้ เงินรางวัลโคตรสูงเลยทีเดียว อย่างปีนี้สโมสรไทยเราที่ได้ ไปแข่งขันในศึก ACL Elite อย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่สามารถแข่งในรอบแบ่งกลุ่มอัตโนมัติ และก็ได้เงินรางวัลไปเบาๆ30 กว่าล้าน และก็ต้องลุ้นทีมทรูแบงคอกอีกหนึ่งสโมสรในประเทศไทยกับรอบเพย์ออฟ ที่ต้องไปพบกับซานตงไทซานสโมสรจากจีน หากชนะผ่านก็สามารถเข้าไปสู่ในรอบ ACL Elite ได้อีกทีม และก็จะสามารถได้รับเงินสนับสนุนจาก ทัวร์นาเมนต์ ACL Elite อีก 30 กว่าล้านเหมือนบุรีรัมย์แต่หากไม่ผ่านซานตงไทซานจากจีน ก็ต้องหล่นลงมาเล่นใน ACL 2 กับสโมสรการท่าเรือไทยอีกสโมสร รางวัล ACL 2 ก็ถือว่าสูงอยู่เหมือนกัน และอีกเหตุผลกับนโยบายจากนี้ไปของบอร์ดบริหารของสโมสรบีจีปทุม ที่จากนี้จะเฟ้นหานักเตะและส่งออกไปยัง สโมสรลีกเอเชีย โดยเฉพาะลีกญี่ปุ่นตั้งแต่ J ลีก 1 J ลีก 2 และ J ลีก 3 เพื่อเป็นการหารายได้เข้าสโมสรอีกทาง ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์ของผู้บริหารสโมสรบีจีปทุม ถือว่านำเอาการบริหารจัดการบอลแบบมืออาชีพเข้ามาใช้กับสโมสรไทยได้อย่างลงตัว กับการบริหารและหารายได้เข้าสโมสรเพื่อยกระดับลีกไทย และการเตรียมทีมในฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ที่จะมาถึงดราม่าก่อนหน้านี้มันผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไป ทุกๆเรื่องทุกๆราวจากนี้ไปก็ต้องมาโฟกัสการทำทีมสโมสรบีจีให้เข้มแข็งและยกระดับทีมให้ขึ้นไปสู่ในระดับเอเชีย เพื่อเป็นสโมสรชั้นนำของสโมสรจากไทยอีกสโมสรหนึ่ง ที่จะสามารถต่อกรกับสโมสรต่างประเทศทั้งระดับสโมสรอาเซียน และระดับสโมสรเอเชีย อย่างไรก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสโมสรบีจีปทุม ในการเปลี่ยนแปลงในการยกระดับของสโมสรบีจีปทุม จากนี้ไปสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ด สตอรี่บอลไทย by นิรันดร์บอลไทย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเกี่ยวกับฟุตบอลไทยช่องนิรันดร์บอลไทยกันด้วยนะครับ คลิปหน้ามีอะไรมาฝากทุกท่านติดตามได้ในช่องนิรันดร์บอลไทย